อ่ะทีนี้ปวดเข่าที่ไม่ใช่เข่าเสื่อมมันมีโรคอะไรบ้าง โรคที่เราเจอได้บ่อยๆมากเลยนะลูกก็คือโรคของกล้ามเนื้อหน้าขาต้นขา หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกว่า Office Syndrome นั่นเองนะครับ หรือว่าภาษาแพทย์เราก็ใช้ใช้คำว่า Myofascial Pain Syndrome นะครับ พวกนี้จะเป็นอาการเกร็งของกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อที่มันจะทำให้ปวดเข่าเหมือนเข่าเสื่อมเป๊ะเลยนะ คือกล้ามเนื้อมัดนี้ ครับ vastus medialis นะ ถ้าหนูหนูจำได้นะลูก เนี่ยก้อนเนี้ย vastus medialis นะ อันที่หนึ่งนะ อันที่สองนะครับลูก อันเนี้ยคนไม่ค่อยรู้ คือกล้ามเนื้อมัดนี้ มัดนี้ครับ เราเรียกว่า rectus femoris นะครับลูกนะครับ อันที่สามคือ adductor ตรงเนี้ย กลุ่มเนี้ยนะครับสามเนี่ย vastus medialis นะครับ adductor rectus femoris สามตัวเนี้ยเวลาปวดขึ้นมาเนี่ยมันจะมาปวดตรงนี้ นะลูก มันจะมาปวดตรงนี้นะครับ และความแสบของมันก็คือว่าสมมติว่าคนไข้เป็นที่ตรงตรงนี้ตรงนี้นะ คนไข้ไม่เจ็บตรงนี้ลูก คนไข้มาเจ็บตรงนี้ เนี่ยคือความแปลก นะ ถ้าเกิดหมอไม่รู้นะลูก แล้วหนูก็จะไม่รู้จักมันเนี่ย หนูก็จะหาไม่เจอ แล้วหนูก็จะงง หนูก็จะรักษาเข่าเสื่อมไป โดยที่คนไข้ไม่ได้เป็นเข่าเสื่อม คนไข้เป็นปวดกล้ามเนื้อนะนะ วิธีวิธีที่จะเจอมันเนี่ย เดี๋ยวอาจะสอนให้ เดี๋ยวเจอกดติดตามไม่ได้เจอคลิปหน้า